ศรีนวลทองแก้ววันนี้จะมานำเสนอเรื่องระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์ ระบบปฏิบัติการของของโทรศัพท์ ระบบปฏิบัติการ Operating System คือ Open หมายถึงระบบโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ระบบที่ทำงาน ที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์และโปรแกรม Operating ภายในอุปกรณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเดวิน ฟาร์มหิมะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองครับ
ผมชื่อเด็กชายทิติพัฒน์เสถียรหวังสนิทอยู่ชั้นประถมศึกษาป หกทับสองครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์
หัวข้อหนึ่ง แบล็คเบอร์รี่เป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนาโดยขึ้นโดยบริษัท อาร์ ไอ เอ็ม บริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์สื่อสารแบรนด์แบล็คเบอร์รี่ ระบบปฏิบัติการที่มีความปลอดภัยสูงนิยมนำมาใช้งานในเชิงธุรกิจเป็นหลัก
หัวข้อที่สอง Windows Mobile เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัท ไมโครซอฟท์ ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกผู้ผลิตเพื่อนำไปใช้ในอุปกรณ์ของโทรศัพท์มือถือ เช่น เอช ที ซี และ ซัมซุง เป็นระบบที่สามารถทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันของไมโครซอฟท์ได้เป็นอย่างดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตตินันท์ โรจนคุณครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัสรินดีเยค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ ระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์ หนึ่ง Symbian โอ เอส สอง iOS
Symbian โอ เอส เป็นปฏิบัติการที่พัฒนาโดยบริษัท Symbian ออกแบบเพื่อการทำงานในโทรศัพท์มือมือถือยี่ห้อโนเกีย
iOS ใช้งานที่รวดเร็วและเข้าใจ และมีโปรแกรมสามารถสนองตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เป็นระบบเป็นระบบการที่พัฒนาขึ้นโดย Apple ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ Apple ได้แก่ iPod iPad iPhone ข้อดีของระบบปฏิบัติการนี้คือ หนึ่ง มี มีแอปพลิเคชัน สอง มี มีบริการ Apple Store สาม มีโปรแกรม iTunes
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไซโรแวรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ
ผมชื่อเด็กชายรัชภูมิอินทาภักดิ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง
วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์ หนึ่ง Bada โอ เอส สอง Android
บาด้า โอ เอส เป็นระบบปฏิบัติการที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทซัมซุง ซึ่งมีความสามารถเช่นเดียวกับระบบปฏิบัติการ โอ เอส อื่นๆ วัตถุประสงค์ของการพัฒนาระบบปฏิบัติการเพื่อใช้งานกับโทรศัพท์รุ่นที่ของซัมซุง
Android เป็นระบบปฏิบัติการที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Google เป็นระบบปฏิบัติการแบบ Open Source เป็นเป็นระบบปฏิบัติการแบบเปิดหรือแบบฟรี ทำให้เกิดความหลากหลายและมีแอปพลิเคชันให้เลือกใช้มากมาย และสามารถเชื่อมต่อกับบริการต่างๆ ของ Google ได้สะดวกค่ะ